แล้วก็ปั่นอย่างโค้งนะครับช็อตนี้โคตรเท่นะครับฮะช็อตต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นช็อตเป็นซอนลองเปิดโหม่งดูบ้างนะครับตรงนี้ครับเป็นฟิล์มโป่งวิ่งขึ้นมาครับตรงนี้ครับลองถ่ายใจครับแทงไปหุ่มและหลุดมาผมจังหวะนี้นะครับ เรียกว่าเหลืออย่างเดียวนะครับจ่ายให้ซอนโหม่งนะครับจังหวะนี้ครับซอนไม่ทำให้ผิดหวังนะครับทำการโหม่งขึ้นมาสวยแบบ
โอเคนะครับผมเนี่ยก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้เกม FC Mobile เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาการมารีวิวเจ้าตัวซอนฮึงมินล่างกิจฮาโลวีนหรือกิจทีออทีนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับร่างนี้ผมก็เล่นมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมนะก็จะมารีวิวสำหรับคนที่อยากจะลองซื้อมาเล่นดูนะครับสำหรับร่างนี้ผมก็อัพแบบเต็มสุดของมันเลยนะก็คือเม็ดแดงนะครับเทน25นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับเอาจริงคือถ้าจะสุดกว่านี้ก็จะเป็นเม็ดส้มนะแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับประมาณนี้เลย โอเคนะครับก็วันนี้เราก็จะมารีวิวทั้งในโหมดของค่า stat นะครับผมนะแล้วก็ในตัวเกมเวลาที่เราไปเล่นจริงกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงซึ่งผมก็ได้ทำการลองไปเล่นแล้วประมาณ3เกมก็จะไปรีวิวให้ดูในส่วนของ gameplay ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เราก็จะมาดูที่ stat กันก่อนนะครับผมนะก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับทำมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็ผมจะให้ดูแบบร่างที่แบบมันเป็นร่างเริ่มต้นก่อนละกันนะก็คือร่างแบบยังไม่มีเม็ดนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ train นะครับก็คือร่างแบบเม็ดเทานั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตำแหน่งของเขาดีกว่านะสำหรับซอนร่างนี้นะครับมาที่ตำแหน่ง AT นะครับก็คือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับผมนะครับก็สำหรับตำแหน่งของเขาเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้นะสำหรับผมนะเพราะว่าผมก็เอาไปเล่นละคือร่างนี้มันสามารถเล่นได้ทั้งปีกแล้วก็ AT นะเพราะว่าตำแหน่งชีวิตจริงเขาก็เป็นLW Knock นะครับก็คือเป็นปีกซ้ายนะครับ แต่ถามว่าเอามาเล่น AT ได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบเครื่องนะเป็นแบบก็น่าสายตอกประมาณนั้นนะครับผมนะพลังงานนะครับเป็น 4.5 นะครับสำหรับเรื่องพลังงานเนี่ยเวลาผมเอาเล่นจริงเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันจะหมดประมาณช่วงท้ายเกมประมาณสัก 80 ประมาณเนี้ยมันจะเริ่มหมดแล้วนะครับถ้าทั้งเกมแบบเราใช้เขาบ่อยๆนะครับมันก็จะมีเหนื่อยๆกันบ้างครับประมาณนั้นนะครับถือว่าพลังงานก็ถือว่าให้มาก็คุ้มค่านะไม่ก็ถือว่าไม่ได้แย่แล้วกันตรงส่วนนี้นะครับถ้า skill จะเป็น4ดาวนี่ก็ถือว่าperfect นะไม่ได้แย่เพราะว่าหลาย skill ในเกมมันก็เป็นแบบประมาณสัก4ดาวก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ร่างกายซอนกันดีกว่านะครับร่างกายซอนนะส่วนสูง183นะครับผมนะครับแล้วก็หนัก78ครับผมนะเท้าที่ถนัดเป็นเท้าขวานะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นถนัดคู่นะก็คือใช้ได้ดีทั้งคู่ประมาณนั้นนะครับก็คือเท้า55นะแต่เท้าที่ถนัดจะเป็นเท้าขวานั่นเองนะครับผมนะครับแล้วก็มาดูที่ R ดีกว่านะครับ R เริ่มต้นของเขานะจะเป็น R 102นะครับผมนะมาดูที่ค่าพลังกันบ้างดีกว่านะครับฝีเท้านะครับ101นะครับผมนะครับ111นะครับประมาณนั้นนะ การยิง108นะครับผมนะการส่งบอล90นะครับการเลี้ยงบอล102นะครับเกมรับ48นะครับผมสภาพร่างกาย90นะครับก็หลักๆถ้าดูจาก stat ก็จะเห็นนะว่าเขาจะเก่งเรื่องของความเร็วนะครับเป็นสายแบบตอกนะครับผมแล้วก็การยิงรองลงมานะครับกับการเลี้ยงบอลนะก็คือเป็นแบบกองหน้าสายพลิ้วนะครับผมเพราะว่า ถ้าเรามาดูที่ตรงคุณสมบัตินะครับจะเห็นนะครับว่าเขาจะมี skill ที่จะเหมาะสำหรับกองหน้าสายสับมากๆเลยนะครับแล้วก็สายพลิ้วนะครับก็คือ skill ขยับหลอกแล้วหลบออกนั่นเองนะครับหรือถ้าจะผมเรียกง่ายๆครับก็คือ skill ของเมสซี่นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นการหลอกที่เราจะไปขวาหรือไปซ้ายประมาณนั้นนะครับผมนะซึ่งตัวนี้ก็คือเหมาะกับซอนมากนะเพราะว่าร่างกายเขาเนี่ยแบบถือว่าค่าจะพลิ้วนะครับผมนะเวลาเล่นจริงคือจะสังเกตแล้วว่าซอนจะเป็นตัวที่พลิ้วมากๆนะครับมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบสับอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะอันนี้คือเจ๋งเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ work rate กันดีกว่านะครับตัวนี้จะเป็นสูงๆนะครับก็สำหรับที่ผมเอาไปเล่นนะสำหรับ work rate สูงๆนะครับมันจะมีลงไปช่วยเกมรับบ้างนะครับผมนะมันจะแบบไม่ได้ยืนอย่างเดียวอ่ะคือแบบ มันจะแบบไม่ได้ยืนหน้าอย่างเดียวนะแต่ผมอันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมเล่นเป็นหน้าคู่นะก็คือยืนคู่กับตัวอ้วนนะซึ่งถ้าผมไม่มั่นใจนะว่าถ้าเราเอาไปเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยมันจะลงไหมนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยลองนะแต่ใครที่เคยลองก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ส่วนตัวผมเล่นหน้าคู่อะซอนอ่ะมันจะมีลงบ้างนะครับผมนะแต่โดอ้วนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงนะครับผมจำ work rate โดอ้วนไม่ได้แต่น่าจะเป็นสูงกลางหรือเปล่านะมันเลยไม่ค่อยลงแต่ซอนอ่ะมันเป็นสูงๆก็จะมีลงบ้าง จากที่ผมไปเล่นนะมันจะมีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่เราได้โขกนะครับแล้วฟานไดอ่ะผมมงว่าวนะก็คือมันมงแล้วมันกระเด็นกลับหลังนะแล้วกองหน้าอีกฝ่ายหรือใครไม่รู้อ่ะของอีกฝ่ายมันได้นะครับซอนเราก็จะแบบลงไปแบบไปแย่งบอลให้ก็คือจะลงแบบไปประมาณแถวกลางเกมนะครับเรียกว่าดีแบบคล้ายๆแบบกองกลาง เหมือนจากขยับจากหน้าเป้าอ่ะมันเป็นกองกลางคอยแบบรับแบบเวลาที่ทีมเราพลาดนะครับคือเขาจะไม่ได้ขึ้นไปมงแต่เขาจะมาลงช่วยเกมรับแทนประมาณนั้นนะครับผมนะนี่สำหรับ work rate นะครับผมก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบกองหน้าแบบลงมาช่วยเกมรับบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ skill ที่เหลือนะครับผมก็จะเป็น skill ยิงปั่นโค้งแล้วก็ skill ยิงประตูจากลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมนะขออภัยนะครับโอเคก็ทั้งสอง skill ก็เป็นของสอง skill ที่น่าจะมีเหมาะสำหรับกองหน้าที่แบบเป็นสายยิงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นชีวิตจริงของเขานี่ก็คือว่าปั่นโหดมากแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนี่ก็คือเป็น skill แถมให้ประมาณนั้นนะก็คือเป็นแบบสำหรับเอาไว้ยิงประมาณนั้นนะครับผมนะสำหรับผมก็สอง skill นี้ก็ถือว่าดีนะครับผมนะแต่เอาไปเล่นในเกมจริงเนี่ยผมว่ายิงประตูจากที่ไกลเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะนะผมเวลาผมยิงอ่ะมันก็มีออกบ้างคือพูดตามตรงผมพูดตามตรงเลยนะคือมันมีก็เหมือนไม่มีนะครับผมไอ้ skill ยิงจากที่ไกลอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ปั่นเนี่ยคือ ถือว่าดีนะครับผมซอนเนี่ยเป็นตัวปั่นดีอยู่แล้วนะผมแต่ไอ้ยิงประตูจากที่ไกลผมว่าใส่มาก็เหมือนไม่ใส่นะเพราะส่วนใหญ่แบบจากที่ผมเล่นนะไอ้ตัวที่มันมี skill ไอ้ตัวเนี้ยเวลายิงอ่ะ มันก็เบี้ยวอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่นะ ถ้าเราแบบยิงจากไกลๆมากๆมันเบี้ยวนะแต่ถ้ายิงจากระยะมันก็น่าจะตรงอยู่มั้งนะผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไรขนาดนั้นไหมนะแต่สำหรับปั่นนี่คือปั่นดีแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสลับร่างเริ่มต้น standard เขานะครับคือร่าง102นะครับแบบยังไม่ได้ตีเม็ดนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูร่างตีเม็ดกันบ้างดีกว่านะผมว่าแตกจะเพิ่มไปยังไงบ้างนะครับมาดูที่ตำแหน่งตำแหน่งก็จะมีเพิ่ม3ตำแหน่งนะครับผมรีบบอกนะครับอันนี้ผมอัพเป็นสายสายฟ้านะก็คือเป็นสาย speed เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมบอกซอนเนี่ยมันเอาไว้สับอยู่แล้วนะครับมันก็คือแบบเน้นตอกเน้นสับแบบ หายแน่นอนครับตัวนี้นะครับตำแหน่งที่จะแถมมานะครับก็คือตำแหน่งชีวิตจริงเขาคือเขาเล่นเป็น LW ก็คือปีกฝั่งขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็น LM แล้วก็ LW ได้นะครับผมนะก็มาดูที่ค่าพลังที่เพิ่มมานะครับก็จะมี speed นะ speed จะเป็น103นะผมนะแล้วก็การยิงนี่จะเป็น136นะครับผมแล้วก็การเล่นบอลเนี่ยจะเป็น143นะนี่คือ skill เด่นๆของเขานะครับ3 skill ที่ผมอัพมาเพราะว่าอัพในสายฟ้าเนี่ยมันก็จะได้มาแถมอีก3อย่างก็คือ3อย่างนี้นอกนะครับผมนะ ก็หลักก็จะเพิ่มเป็นการยิงการเลี้ยงการวิ่งประมาณนี้ผมที่เขาจะเพิ่มมานะผมส่วนที่เหลือนี่ก็ขึ้นอยู่แล้วนะตามที่เราอัพนะครับผมนะสำหรับการ ตีบวกนะครับประมาณนั้นนะก็หลักจากที่เพิ่มมาก็จะเพิ่มประมาณสักประมาณตอนแรกเนี่ยมันจะประมาณ111ใช่ไหมถ้าเป็นฝีเท้านะก็เพิ่มมาประมาณ40 50 กว่าประมาณนั้นนะผมนะก็ถือว่าเพิ่มมาก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมนะก็ส่วนนี้ก็ช่วยทำให้ซอนมันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็การยิงประตูนี่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับผมประมาณนั้นนะแล้วก็การเลี้ยงบอลก็คือคุมบอลให้มันอยู่ขึ้นแล้วก็ว่องไวขึ้นประมาณนั้นนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับซอนนะหลังจากที่เราตีมาก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเร็วขึ้นอยู่พอสมควรนะครับผมนะอันนี้จะเป็น stat คร่าวๆนะเดี๋ยวเราตีเม็ดแดงมานะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในเกมกันนะผมนะว่าถ้าเราไปเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับถ้าเราเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็โดยส่วนสำหรับ gameplay นะครับผมก็จะตัดมาจากช็อตที่ซอนนั้นได้โชว์เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าตัดมาทางเกมเนี่ยอาจจะนานพอสมควรนะครับผมนะก็สำหรับดอกแรกนะครับอันนี้ก็เรียกว่ากำลัง press กันอยู่เลยนะครับจากนี้เปิดไกลมาครับผมคุณลิดเล่ามงได้ผมนะตรงนี้ก็ส่งกลับไปที่โดอ้วนนะครับโดอ้วนก็ pass กลับมาที่หลังให้ซอนนะซอนตรงนี้ลองต่อไปนะแต่ต่อโคตรเบี้ยวนะครับคนดูนะและเป็นเจอหลาดแย่งได้ครับแล้วก็ทำการเปิดกลับไปให้ดอกบาร์ดอกบาร์จังหวะนี้ครับน่าจะยังมึนๆอยู่นะครับจังหวะนี้ครับโรดี้ยังได้แล้วมาให้ฟานไดฟานไดมาให้ชไนเดอร์นะครับตรงนี้ซอนลองต่อนะครับผมโอ้โหตอกสวยมากผมดอกนี้ครับแต่ติดกล้องหลังนะแล้วก็แย่งมาได้แบบงงๆนะครับตรงนี้ fake shot แล้วก็ยิงขวาไปนะครับผมนะครับโคตรเท่นะครับมาดูท่าดีใจบ้างดีกว่านะครับเปิดมาที่ท่าเมสซี่นะครับแล้วก็ตามด้วยท่าประจำตัวอย่างท่าชักมือออกมาทำเป็นรูปกล้องนะครับผมนะแล้วก็ทำการกระโดดไปนะผมนะแล้วก็ยังไม่จบนะครับมาที่แบมืออีกนะครับผมนะเรียกว่าช็อตเดียวทำไป4ท่านะครับตรงนี้มาดูที่ replay บ้างนะครับตรงนี้ผมนะเปิดมา fake shot ปั่นขวาไปนะครับผมโอ้โหโคตรเท่นะครับช็อตนี้นะช็อตที่2นะครับผมเป็นช็อตวิ่งคู่กับอานูนะครับตรงนี้เรียกว่าวิ่งหลุดมาแล้วนะครับเจอโดอ้วนอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับเหลืออะไรครับเปิดไปดีครับแต่เป็นโดอ้วนถ้าหม่งว่าวไปแบบงงๆนะครับแต่เป็นซีดานนะครับถือว่าทำกลับได้แล้วก็ปั่นอย่างโค้งนะครับช็อตนี้โคตรเท่นะครับ ช็อตต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นช็อตเป็นซอนลองเปิดโหม่งดูบ้างนะครับตรงนี้ครับเป็นฟิล์มโป่งวิ่งขึ้นมาครับตรงนี้ครับลองถ่ายใจครับแทงไปหุ่มและหลุดมาผมจังหวะนี้นะครับเรียกว่าเหลืออย่างเดียวนะครับจ่ายให้ซอนโหม่งนะครับจังหวะนี้ครับซอนไม่ทำให้ผิดหวังนะครับทำการโหม่งขึ้นมาสวยแบบงงๆนะครับผมนะจากตอนแรกโดนกองหลังเขากดนะครับ มาดู replay กันอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะครับ เป็นฟิล์มโปงนะครับวิ่งตัดลายขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ครับซอนอยู่ด้านในครับเปิดภายในแล้วก็จากตอนแรกโดนเขากดอยู่นี้ครับลงงัดหัวขึ้นมาหม่งได้แบบงงๆนะครับช็อตนี้เรียกว่าเขาถึงขั้นต้องออกเกมกันเลยทีเดียว
ช็อตต่อมานะครับก็จะเป็นการเล่นนะครับระหว่างโดอ้วนกับซอนนะจังนี้ครับโดอ้วนตอกหลุดไปนะครับผมนะแล้วก็เหลือแค่โกกับโดแล้วนะครับจังนี้ครับโดครับเห็นโกมาครับจ่ายซอนแบบนิ่มๆครับจังนี้ซอนไม่ทำให้ผิดหวังครับยิงแบบนิ่มๆเข้าโกไปเลยนะครับผมนะเรียกว่าด้วยความที่เท้าถนัดของพี่แกเป็นเท้าขวาแล้วก็เป็นเท้าห้าด้วยนะครับเรียกว่าช็อตนี้ยิงแบบเนียนตานะครับมาดูกันอีกรอบนะครับผมนะโดอ้วนนะครับจ่ายแบบนิ่มๆนะครับเรียกว่าฟันในซ้ายแบบหงายหลังกันเลยทีเดียวผมช็อตนี้ซอนไม่ทำให้ผิดหวังครับผมยิงแบบนิ่มๆเข้าโกกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเรียกว่าช็อตนี้ถือว่าลุ้นใจพอสมควรนะเพราะว่าถ้ายิงออกนี่คือเสียดายมากๆนะผมนะ
ช็อตต่อมาจะเป็นลูกเตะมุมบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช็อตที่เราจะได้เห็นซอนนะครับลงไปช่วยเกมรับกันบ้างนะครับผมนะช็อตนี้นะครับเป็นวานไดนะครับมงนะครับ แต่เหมือนว่าจะมงติดเป็นกองหลังเขาไปนะครับผมนะครับ แล้วมาที่โดอ้วนนะครับตรงนี้ซอนแย่งได้นะครับผมแบบสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เป็นวานไดนะครับ เปิดยิงไปนะแต่ก็ถือว่ายิงไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีมุมนะครับอ่ะช็อตต่อมานะครับเป็นวานไดแย่งได้อีกแล้วนะครับ มาให้ชไนเดอร์นะครับ แล้วมาที่โดอ้วนครับ แล้วก็จ่ายที่ซอนนะครับที่กำลังโล่งๆนะครับ ผมตรงนี้ครับโอ้โหติดเข้าพอดีนะ แต่ก็ได้พอดีนะครับตรงนี้ตอกไปนะครับผมนะและจังหวะนี้นะครับเหมือนว่าโดอ้วนจะวิ่งมานะครับผมนะอ่ะแต่ไม่จ่ายนะครับผมนะเลือกที่จะยิงเองนะครับผมนะโอ้โหท่านผู้ชมดูมันยิงลูกชิปแบบสวยงามมากๆนะครับเรียกว่าโกเขาเนี่ยเรียกว่าหมดสิทธิ์เซฟไปทีเดียวครับเรียกว่ายิงแบบโอ้โหชิปแบบโคตรสวยนะดอกนี้นะครับผมนะโอ้โห นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นช็อตทั้งหมดนะครับผมที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะครับ โอเคนะครับผมก็หลังจากที่เราดูไปแล้วนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะก็หลักจากที่ผมได้ทำการไปเล่นมาเนี่ยผมก็จะเห็นได้หลักๆเลยนะผมนะว่าเรื่องของการเล่นเนี่ยคือที่ผมไปเล่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกโหม่งการยิงการเลี้ยง การวิ่งการตอกอะไรประมาณนี้ครับผมนะคือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะเพราะว่าที่ผมได้เอาไปเล่นเนี่ยผมได้เอาไปเล่นทั้งเปิดโหม่งเอาไปเล่นแบบตอกเอาไปเล่นเลี้ยง เอาไปเล่นนู่นเอาไปเล่นนี่คือเล่นหลายอย่างนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการตอกเนี่ยคือซอนเนี่ยตอกหลุดอยู่แล้วนะครับคือแบบมันตอกยาวด้วยผมนะแบบตอกหลุดแบบถ้าแบบมีโอกาสได้อยู่ใกล้ๆประชิดแล้วตอกครับคือกองหลังตามไม่ทันแน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็ มันเป็นตัวที่ถือว่าร่างกายมันถือว่าไม่ได้แย่นะก็คือถือว่าสามารถที่จะทนกับอีกฝ่ายได้นะครับผมนะ คือร่างกายแบบอาจจะแบบไม่ได้สูงใหญ่แบบขนาดฮาแลนด์ขนาดแบบพวกกองหน้าตัวใหญ่ๆใช่ไหมแต่เป็นกองหน้าแบบไซส์เรียกว่าดีพอดีแล้วกันคือแบบไม่ได้โดนชนล้มง่ายขนาดนั้นนะครับผมถ้าเอาไปเล่นจริงนะก็คือยังพอสู้เบียดกับเขาได้นะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ คือก็ถือว่าร่างกายถือว่าไม่ได้แย่นะ นะผมนะแล้วก็เรื่องการยิงนี่ที่ผมไปเล่นมาเนี่ยคือว่ายิงดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกโหม่งกลางอากาศหรือการยิงด้วยเท้านะ คือซอนเนี่ยมันด้วยความที่เขาให้ skill มาก็คือการปั่นโค้งนะครับผมแล้วก็การยิงที่ไกลแล้วกันผมที่พูดถึงการปั่นโค้งแล้วก็คือปั่นนี่คือคมอยู่แล้วนะครับผมสำหรับซอนนะครับแล้วก็การยิงเนี่ยผมก็ยิงเลียดยิงนู่นยิงนี่ยิงหลายแบบนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการยิงที่ค่อนข้างจะคมมากสำหรับซอนนะครับผมนะ ก็หลักตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับผมนะก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบกองหน้าที่แบบลงไปช่วยเกมรับหน่อยๆแล้วก็ชอบกองหน้าแบบสายตอกหลุดสายพิ้วประมาณนั้นนะยิงก็ถือว่าคมมากนะตัวนี้นะครับผมสำหรับผมนะแต่ไม่มั่นใจนะว่าถ้าคนอื่นไปเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวที่ผมเล่นเนี่ยถือว่าคมพอสมควรเหมือนกันนะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับผมนะสำหรับการรีวิวซอนครั้งนี้นะครับผมนะก็เอาง่ายก็คือรีวิวก่อนที่เราจะขายนั่นเองเพราะว่าผมมีแผนว่าผมจะซื้อเพิ่มตำแหน่งอื่นๆในทีมผมนะผมเลยต้องขายซอนไปเพราะว่า ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าซอนมันเป็นตัวที่ดีนะสำหรับคนที่แบบอยากจะได้กองหน้าแบบสายพิวดีๆนู่นนั่นนะครับผมนะและยังแบบไม่มีกองหน้าสายนี้ในทีมก็ถือว่าดีนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็จะเอาซอนไปแบบขายแล้วก็ไปเสริมในตำแหน่งอื่นอะไรประมาณนี้อะไรจะเอามารีวิวให้ดูสำหรับคนอยากจะลองซื้อนะผมนะ ตอนนี้ซอนเนี่ยเม็ดแดงก็อยู่ประมาณ800ล้านก็ถือว่าถูกนะเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ900อันนี้ก็คือว่าตกลงมาแล้วนะครับผมนั่นก็ดีสำหรับคนอยากจะซื้อนะผมก็ถือว่าซื้อเก็บไว้ก็ไปใช้ก็ถือว่าไม่เสียหายนะตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีแน่นอนแต่ถ้าอยากได้สุดกันก็สามารถไปซื้อซอนร่างบาลองดอร์ได้นะเป็นร่างใหม่ที่ผมเข้ามาแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าไอ้ซอนร่างบาลองดอร์เนี่ยมันกี่ล้านนะแต่น่าจะ แพงอยู่มั้งนะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อนนะว่ามันเท่าไหร่นะนี่ผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ครับผมซอนร่าง บาลองดอร์นะอันนี้จะเป็นตำแหน่ง LW นะหลักๆก็ น่าจะคล้ายๆกันนะครับผม skill นั่นมันน่าจะเหมือนกันเพราะว่าซอนมันเหมือนกันแทบทุกร่างนะผมนะ แล้วก็ stat ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพวกเรื่องของฝีเท้าการยิงอะไรประมาณนี้นะผมนะร่างนี้ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าเพิ่มมาจากร่างเก่านิดๆหน่อยๆประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครอยากจะได้สุดกว่านี้ก็ไปซื้อร่างนี้ได้แต่ราคาก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะครับพันล้านเลยนะถือว่าแพงมากเหมือนกันนะครับผมนะ เอาว่าถ้าใครยังไม่มีตังก็สามารถมาจับร่างเล็กก่อนก็ได้นะเพราะว่านี้ก็ถือว่ายังใช้ได้ยาวๆเลยสำหรับผมนะครับผมนะว่าใส่คลิปนี้ก็บ๊ายบายนี้ชมที่ชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยผมใส่คลิปก็บ๊ายบายในผมบ๊ายบายนะครับผม